ต้นนี้เลยนะครับภาพนี้เลย นะครับเนี่ยฮะ คือด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยครับคือจุดนี้นะครับ ต้นโพแห่งความทรงจำ อันนี้เป็นต้นโพที่ต้อนรับผมมาสู่โรงเรียน นะครับ ทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย เขาสร้างกำแพงหมดแล้วทุกทีตรงนี้จะเป็นเจดีย์ดำๆนะฮะจุดบริเวณนี้เจดีย์เป็นองค์เจดีย์ทั้งหมดเลยนะครับมองไปตรงนู้นนะครับและจุดที่เราเห็นบ้านด้านหลังทางนู้นเนี่ยเป็นวัดใหม่ท่าโพนะฮะจุดบริเวณที่เป็น ห้องแถวอะ เป็นวัดใหม่ท่าโพนะครับ
ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองพนัส วันนี้ขอนำเสนอตอน พระหมี่เต็กฮูด หน้าต้นโพธิ์ โรงเรียนวัดใหม่ท่าโพธิ์ 50 ปีแห่งความทรงจำ พระหมี่เต็กฮูดนะครับที่สร้างในสมัยที่ผมเรียนชั้นประถมพอดีเลยนะครับแต่จำปีพ.ศ.ไม่ได้ ก็คงจะเป็นช่วงระหว่างปี 2515 ถึง 2518 เนี่ยนะครับพระหมี่เต็กฮูดนะครับ ก็อยู่บริเวณต้นโพนะครับเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพเลยนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นโบสถ์ไม้ ข้างๆเป็นโบสถ์ ปูนเนี่ยที่สร้างไม่เสร็จนะฮะ แล้วก็จะมีสระน้ำตรงนี้มุมเนี้ย มุมหน้าสนามโกฟุตบอลเนี่ย นะครับก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำผมเคยเอาเต่ามาปล่อยตอนเช้าๆเนี่ยผมมายืนอยู่ได้ผมอยากรับพลังหยางเต็มๆนะถ้ามาพนัสทุกครั้งผมจะแวะมาเรื่อยๆนะครับ ผมมีความรู้สึกที่แบบ บอกเลยว่าโคตรมีความสุขเลยอ่ะ อยากอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย เหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆมานั่งชาร์จพลังโอ้โหสุดยอดมากเลย โอ้โหสุดยอดเลย นะตอนเรียนหนังสือเนี่ยผมชอบมองใบโพ นะครับ เนี่ยฮะต้นโพวัดใหม่ท่าโพนะยังอยู่ นะฮะ ผมชอบมองใบโพนะ ต้นโพเยอะ นะรอบๆต้นโพไงเลย นะฮะเราจะเห็นได้ต้นโพนะหน้าวัดใหม่ก็ต้นโพนะ นั่นนะหน้าโรงเรียนก็ต้นโพ นะเป็นต้นโพที่เก่าแก่ทั้งนั้นเลย มีต้นตาลด้วยอยู่กลางต้นโพเฮ้ยต้นตาลขึ้นกลางต้นโพ
โรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ ตั้งอยู่ที่ตำบลนามะตูม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ผมเรียนโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพเนี่ยป.1 ถึงป.4 ช่วงปีพ.ศ. 2515 ถึง 2518 นะครับ ก็ผลการเรียนเนี่ยถือว่าเรียนได้เก่งนะฮะเพราะว่าสอบได้ที่ 1 ทุกปีเลยนะครับแล้วก็ได้ 90% นะครับ ในปี 2519 เนี่ยผมไปสอบเข้าป.5 ชั้นป.5 ที่โรงเรียนพนัสศึกษาลัยหรือหลวงเล็กนะครับ ขอขอบคุณคุณ Yiam Jantana นะครับ ที่มอบภาพถ่ายอันทรงคุณค่าให้กับเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองพนัสนะครับในทุกๆภาพนะครับ